สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเฟซซิ่งดีมอง ชั้นม ห้าทับหนึ่งเลขที่เก้านะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการหักเหของคลื่นนะคะ การหักเหหรือว่า reflection ในภาษาอังกฤษนะคะ เป็นสมบัติของคลื่นเกิดขึ้นเมื่อคลื่นเดินทางจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นต้นเหตุให้อัตราเร็วคลื่นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทำให้ความยาวคลื่นเปลี่ยนแปลงไปตามด้วย เนื่องจากการหักเหคลื่นค่าความถี่ของคลื่นจะเป็นค่าคงที่นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าคลื่นตกกระทบเขตรอยต่อระหว่างตัวกลางที่หนึ่งกับตัวกลางที่สองแบบไม่ตั้งฉาก จะทำให้เกิดมุมตกกระทบในตัวกลางที่หนึ่งและเกิดมุมหักเหในตัวกลางที่สอง โดยคลื่นส่วนหนึ่งจะสะท้อนกลับไปในตัวกลางที่หนึ่ง เมื่อคลื่นหักเหเข้าไปในตัวกลางที่สอง การหักเหจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของตัวกลางทั้งสองนะคะ ต่อไปจะเป็นสมการการหักเหของคลื่นนะคะ หรือว่า กฎของ Snell นะคะ หรือว่า Snell's law นะคะ สรุปได้ว่า sin เซตาหนึ่งส่วน sin เซตาสองจะเท่ากับ แลมดาหนึ่งส่วนแลมดาสองนะคะ หรือเท่ากับ v หนึ่งส่วน v สองนะคะ ซึ่งเซตาหนึ่งคือมุมตกกระทบ มีหน่วยเป็นองศา เซตาสองคือมุมหักเห มีหน่วยเป็นองศาเช่นกัน แลมดาคือความยาวในตัว ของคลื่นนะคะ จะมีหน่วยเป็นเมตร แล้วก็ v คืออัตราเร็วของคลื่น จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการหักเหของคลื่นแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ